ดีแปลว่าบ่ดี
<laughs>
ถ้าบ่ดีสูจิทวงน้อง
เป็น <laughs>
ครับอิหยังอ่ะน้องล่ะบาทละบาทนะถุงอะนะบ่ได้มาฟรีๆนะกลัวขายให้บาทละบาทนะ
มันหยังล่ะนี่ อุ๊ย บ่ค่อยจะน่าเลือกปานใดเลย <chuckles>
ไอ้ซื้อตลอก
บอกเขาหลอกเขาหลอก
อ่ะว่าได้ซื้อเพราะว่าเพราะว่าแม่แม่ซื้อมาหายตลอด
ตลกเขาบอกว่าหลอกหลอกที่ตลก
เพิ่งบ่เลยซื้อมาเพิ่งให้อ้ายซื้ออ้ายก็ซื้อว่าอ้ายจะเอาเงินน้ำเพิ่ง
อ๋ออ๋อโอเคสรุปอ่ะซื้อ
ไอ้ซื้อเอา
เอาแต่เงินเผื่อจ้า
อยากจะรู้
แมงแล้วก็พออีหลาขอมาอาจจะต้องเอามาให้อ่า
ขายต่อออกมือสองมือสามเนี่ย
ขายขายต่อขายต่อไอ้ขายต่อให้อีหลาแล้วใบละบาทว่าเอากันเลยสองใบบาทกันเลยเอาใบละ
ไปจะตัวแล้วก็ไม่โคตรหลายตัวแล้ว
โอ๊ย
ไอ้บุ้ง ไอ้บุ้งใจอะไรเตียเลย
กะเทินให้ก็ให้น้องซะ ว่าอยู่เดี๋ยวนี้ เรื่องใหญ่นำอ้ายให้
อาท่องเก่านะอาท่องเก่าก็อาท่องขี่ออกอ่ะ
อะต้องก่อน
อาหลีหลี
เฮียหลีเฮียหลี
อาเฮียหลี
เบาลีหลีนะเบาลีหลี
อาเฮียละลีลี
เอิงเอิงเอิงบักเอิงบักลี่หูพริกบักลูบักลู
<laughs>
อยากอายคงเล่ขอตัวพี่น้องเลยอยู่ในหลายสุกเลยเอิงมันพริก
มันก็ผิดก็พากแหน่จักหน่อย
พริกภาครู้โพ
ก็ให้อภัย
ตกภาษาเจ๊ก
<chuckles>
บอกมั่งยังหลีนะว่ามึงอย่าบอกพริกนะ
เออ
อาเฮียบอกพริกเองเลยหัวชักตายงักๆอยู่
เออ <laughs> ที่แรกว่าสิด่าเขาติ
ที่แรกว่าสิ
เออ
ที่แรกว่าสิให้มั่งบอกพริกนะสิลามั่งนะเจ้าของบอกพริกเองนะอาลีอาลิว
อาเฮียหลี
บอมอาเฮียลี
อาลีหู
อันนาอาอาลีหู
<chuckles>
อ่าจะว่า
มันไปไปบอกว่า
อาลีอาลูฮีบอกพริกบอกพริก
บ่ผิดบ่ผิด
พริกผักนิดหน่อยบ่เป็นหยังพริกผักนิดหน่อย
<chuckles> เอาติ
มาขอโทษพี่น้องอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งได้หลาย
<chuckles>
อาลีหู
อาลีหู
อาลู
อา
มืออึงแล้วมืออึงมืออึงนี่
มึงมึงจากโมง
เซาเป็นเก๊กแหน่เถาะ <chuckles> เมีย
มึงเศร้าบ่ไรแล้วมื้อนี้เขาบ่แม่นมืออึงเศร้ากู
แต่งตัวแจ็คแล้ว
มืออึงเออมืออึงแต่งตัวเจ๊กเหล่ามาหาท่องกว่าวเอาเขาปังเงินกังแล้วตัวนี้กูบ้างได้นักเขา
เอ้า อยู่ไสอยู่นี่
ข้างไป
<laughs>
ข้างกูไปใส่ปะ
เขาบ่ทันได้ปัง <chuckles> เขาถ่ายคลิป <chuckles> เอาผู้ใดลืมเกิบนี่มาเอาเกิบเด้อ คือไผเอา
เกือบใครปะ เกือบแต่ว่ามีเจ้าของเถอะครับ
โอ้ย ก็สิมีเจ้าของตั่ว <chuckles>
กินอะไรล่ะ
ไอ
เป็นหยังอีหลาคือเอาอย่างมาใส่
เมนู ต้ม
อิหยังล่ะนี่ โอ้ อุปกรณ์
อันนั้น สวยอันคุณหนูเพิ่นค่ะ
ไปถอดก่อน เหี่ยวแตกยางตายออกแล้วบัด ทองกวาว ทองกวาวอีหลี สีทองกวาวเลยทีเดียว เอามาหยังล่ะบัดนี้ วันนี้หนูทำไมไม่แต่งชุดทองกวาวมาล่ะลูก <laughs> ใส่สูทมื้อวานก็ได้ตั่ว แต่หากจน
สีมหาโพธิ์ไทย
อ้าว ง่วงนอนแล้ว
โอ้ใช่แล้ว
เขาด้วยสีมหาโพธิ์เอนเตอร์เทนเมนต์
เออ
อันนี้คือหมอลำจอจัดค่ะนี่เด้อีกผู้หนึ่ง
อ้าว
นี่นี่นี่ผู้หนึ่ง
นี่อีกผู้หนึ่ง
เอ้
วันที่วันที่สาม
เอ้ย
ยอันนี้
ได้ต้องไปหอหอดแรงวันที่สามได้
อันนี้ทีมนักแสดงคอยคอยดิวไว้แล้วนี่ทีมนักแสดง
ครับผมแม่ครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
วันที่สามได้ต้องไปหอดแรงได้
อ้าว สรุปข้อยอยู่ในแก๊งนำเขาเจ้าแล้วติ
บ่แมนพูดถึงว่ามึงสิไปมือไหนสั่น
<chuckles> ไปนำเขานั่นล่ะ
เออนั่น
เออ
เอออีนี่อีนี่กับสีมหาโพธิ์เอนเตอร์เทนเมนต์อีกเลย
ถามเลยนี่
ค่ะ
กำลังจะเริ่มกินยาดิ
เออ
ออ้าว
กำลังเริ่มมูเจ้ากินอะไรมั้ย
เขาก็เริ่ม เป็นแน่ไม่เป็นแน่ แต่
อุ๊ย มันมาเป็นบาดๆเออ
วันที่สามวันที่สี่ขึ้นบ้านใหม่ไง
ใช่วันที่สี่ก็จะมี
เราจะไลฟ์สดวันที่สามยาม่แรง
ใช
ผมไปทางผู้ไกล
สีมหาโพธิ์เอนเตอร์เท
ไอ้ตุ๊กอยากได้ยิน
เอา
นเมนต์
คำนี้สักที
พวกใครกันวันที่สามโอ้พร้อมกันหรือคุณ
มือเดียวกัน เพราะว่ามือดี
มือมันดีมือดีมัน
วันดี
มือดีมันมีมือ
ดีสี่
วันดีดี
เดียวกัน
เอาโอเคตามนั้นล่ะ
ค่ะ
หัวหมุนหัวงานกัน
ฝากวงศรีมหาโพธิ์เอนเตอร์เทนเมนต์ผมด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพวกไม่แล้ว
ได้วงใหม่แล้วล่าสุด เอ้า หมู่นั้นปิดไปเบิดแล้วเดะเนาะ
ปิดมือแล้วปิดมือแล้ว
เออ ก็สิเปิดใหม่บัดนี้
คือยังไงคือดังเนี่ยหอมแดงกระเทียมอย่างนี้ จาก
เออ เนี่ย คู่นี้ดัง
ผู้ได้ตั้งซื้อให้วะ
ดังคัก
ผู้เจ้านั่นแหละ ผู้เจ้านั่นแหละพ่อเป็นผู้ตั้งน่ะ
เอา มันอยู่ไกลศรีสะเกษเนาะ
ตั้งนำกันเดะ <chuckles>
มันอยู่ไกลศรีสะเกษ
เออ
เดี๋ยวซื้อพวกไม่ละไปเหลือมันที่สาม
มือนี้ไล่สด
เออ
สีมหาโพธิ์
ไล่สดเล่นๆแต่ว่ามีมาไล่ปิดวงคือกันนี่ครับเขากับ
ได้รับไปรับรอง
เออนั่น
นี่
วงใหญ่เด้
เห็นบ่
นี่
หอมแดงกับกระเทียมกับสีฟองมาไล่คือกันมือนั้นก็ได้
เออ
มือมืออื่นเช้านี่
แต่ว่าบ่ได้ขึ้นเวทีดอกสิถ่ายคลิป
ค่ะ
เออ
ถ่ายคลิปอยู่แต่ล่างแต่ว่ากับสีฟองมาไล่คือเก่านะ
ค่ะ
อ่ะ
อยากเขามาหูว่าไหนมาไล่
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ฝากการฝากงานแล้วเอาเข้าพี่น้องครับโอ้
ป๊าด
ฝากค่ะพี่น้องฝากวัน
เออ ๆ ๆ
ฝากการฝากงานด้วยนะครับ
ที่สาม ค่ะ
ทุกคนนะครับ พี่น้องยี่สิบคิวงานที่จองไว้
มันได้รับงานอีหลีเดะ
ดังแล้วดังแล้ว
ค่ะจะทยอยไปค่ะ
ยี่สิบคิวงานที่จองไว้เดี๋ยวเขาจะทยอยไป
ค่ะ
อ่า
งานยังเนี่ย
ฮะ
งานเนี่ย
ลง
สาม
อย่าเฝ้า
ไทยหุดไทยหุด
สามเขา
ว่า
ตามเขาไทยหุด
เซาแหน่
รับเบิดรับเบิดละผมรับ
งานเขาอีหลีเด้
เนี่ย
อยู่กรุงเทพอยู่หยังก่อนยี่สิบหก
งานเข้าอีหลี
ยี่สิบหกกรกฎาคมรับ
ยี่สิบ
ครับผม
เชิญ อ่าบายังบาบานี่นะจื้อบ่ได้
หอมแดงกับกระเทียม
ผู้เจ้าสิกล้าไปอยู่ติอยู่
เอาไปแบบนี้
เจ้าว่า
แต่งชุดเนี่ย
เพิ่นกล้าจ้างเจ้าว่ามุข่อยกับสิก
มัน
<laughs>
ล้า
จ้างแล้วมาจำมาแล้ว
บอ ต้อง
เออ นั่นเห็นบ่
เอาเงินก่อนทำการแสดงกระสันกูบ่มีค่ารถไปนำผู้เจ้าเลย
นี่เพิ่นเห็นผลการแสดงมือบ้านมือก้อนนี่ล่ะ
เออ
เขาบอกเอาผู้ผู้กำกับไปนำบ่
ดังข้ามคืน
เพิ่นซ่อมมาตั้งแต่ไล่เขาไล่
ค่ะ
อืม
อยู่พุ่นเด้น้องบ้านน้องอุ้งอิงพุ่นนี้เพิ่นซ่อมมันเรื่อยๆ
ค่ะ สักไพ่
เออ
สองคนนี่เพิ่นจ้างจักร้อย
ว้ายก็เติมขึ้นแล้วเนาะ
สิบห้าร้อยพู้นแหล้ว
บอกเพิ่นไปสามร้อยห้าสิบบอกเพิ่นไป
เอาเจอกันเจอกันขอบคุณครับขอบคุณ
เอาดีครับผม
สิบห้าร้อย
ครับสวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
มือพอกันมือพอกันครับผม
เอาว่าแบมขอบขอบขอบคุณ ค่ะ มาไล่ ขอบคุณมาลัยอันหอมแดงกับกระเทียมนะคะ
โอ๊ยอั้น <chuckles>
มาไล่ปิดวง
ค่ะ เป็นคู่อ่านางเอกนางเอก
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งหัวอยู่เทิงเวที สะออน สะออนเขียวหวานเพิ่น
และเกี่ยวพิษไหม
เขาเห็นเขาออกข้างนอกเธอไปม้วนของมันก็เป็นเลขหนึ่งให้โอ้ย
<laughs> มันเป็นเลขหก เห็นบ่นั่น
หลากว่าอยู่ เอ้าเกี่ยว
หมุนเข้าคือว่ามันก้นบักหอยเอาโลด
<laughs>
จะเป็นบ่มีบาทมีสินในการเขียนครับ
แต่ว่า หัวหน้ามีบทให้แม่แก้มแล้ว บท
เฮ้ยมีแล้วเรียบร้อย
นักใส่ดอก
สู้ๆนัดกูแหน่เด้อกูขึ้นไปหัวอย่างเดียวเด้อแต่
รับรอง
บ่มีบ่มีหัว
มื้อนี้กูก็ไปหัวกากๆอยู่เทิงเวทีพู้น
เรื่องนี้บ่มีหัว
มีหัวให้ว่าสิ่งรักฮักสวัสดิ์กันเลยทีเดียว
ติเออๆเอา
บ่ตลก ลบภาพจำแบบนี้ไปเลย
แมน
ติ
เออ
ให้ว่าเตรียมพาทิตโตไปน้ำสามผืน
นี่ อีกผู้หนึงแต่ว่าเราจะสิไปบ่ไป
มึงสิเตรียมอิหยังกะด้อกะเดี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มน้ำตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติ
ค่ะ
ครับลูกพี่
แม่นหยังอีกล่ะ
สองเทื่อละนะสูสองคงอ่ะ
เรื่องหยังลูกพี่
อิหยัง
หมู่ว่างไปซะแต่ขอบกับบ่เอิงกูอ่ะมื้อนี้มาลักทายคิวสองคงบ่เอิงกูอ่ะ
เพื่อเจ้าสิลงนี้บาด
เออ ให้ทายน้ำแน่ให้ทายน้ำแน่
เออเขาสิลงเด้บัดนี้
ส่วนพ่อจะไปหาอันหาเลี่ยเนาะ
อ่า ทายให้ทาย
เขาก็ดังครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกภาคภูมิใจกระเทียม
ทายคลิปทายคลิป ทายเลยครับทายเลยครับ
อ่อนซอน
รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับมีแฟนคลับ เอฟ ซี พีพี
อ่า
เป็นปลื้มสะออนเจ้าของหลาย
ซื้อ ให้การตอบรับกับกระเทียมและกับหอมแดง
<laughs>
หอมแดงและกับกระเทียม
อย่าไปอย่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกบไทยตั้งวิดีโออยู่เดี๋ยวรอแป๊บได้ได้ยัง
ไง
ได้ยังสวัสดีครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมารุ่นเขาแหม
โอ้ยหมูเขาแล้วแล้ว
เป็นยังอ่ะ
เอาพ่อเจ้าทายเจ้ามืออื่นคนไทยไหมเหรอ
แม่ลูกพี่ เออ
เขาจนสิลงแล้ว
เขาหิวเขา
มูจะไปกินเขาแล้ว
พระเจ้าเจ็ดนาทีกลัวเหรอแม่เจ้าฮักกะสิ
เอาจังสิเข้าไปบอกบุญคนแล้วเข้าไปถ่ายคลิปไป
ไหลโว้ย
เหลือจังนาทีแล้วนี่จังนาทีแล้ว
โอ้ เขาสิลงเดี๋ยวนี้
โอ้ยห้องกันเลยหกนาทีกบทีมกบทีมกบทีมทายไหมทายไหมกบทีม
อันอาลีเฮีย
เฮียหลีเฮียหลี
บักนึงบักยังก็ไปน้ำเจ้านั่น
อะลีหู
บักหนึ่งบักบักโอ้ยเบายากแมงขับนะ
ลีหูลีหู
เออบักลี่หูบักลี่หู
จะไปให้ข่อยเว้าจะได้ข่อยจะไปเว้าได้
มาศูนย์จ้ะ
เออแต่ไอ้เบาก็ไอ้เบาพริกอยู่หามึงเอ้ยเบาพริกเบาพริก
เต็มเต็มเต็ม
เบาพริกใส่ไรโศกพี่น้องอยู่
ค่ะสำหรับอ่าวงเฮา
วงไหนอีกอ่ะวงไหนอ่ะ
สีมหาโพธิ์
พอการใช้เราตังไหมเหรอ ศรีมหาโพธิ์เอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้กูบ่อยู่น้ำดอก
<laughs>
เอาซื้อเป็นสิริมงคลกันเจ้าผมบ่อยากอยู่น้ำ
บ่แม่นเจ้าติเนาะบ่ไปรับยาก่อนหมู่นี่
ฮะกินยาแล้วกินยาเศร้าแล้ว
จริง
ปอแปมขอไอขอบคุณแบบเล่าไก่บันเทิงศิลป์เห็นอะไรก็อ่าน
ฮะ
ลืมละค่ะไม่ได้บอกกัน
เอ้าปวดจังบ่ถูอยู่จักขณะนี่
ไม่เจ้าหูจักมาล้ำจอนจัดบ่นั่นล่ะผู้ข่อยเป็นจังซั่นล่ะเด้อ
หมอหมอลำไรสาระตัวนี้
หมอลำจร
ผู้ใดเชิญ
หมอลำจร
ผู้ใดเชิญหมู่ข่อยไปว่าตาว่าว่าตาดิวกันได้คือไปเบิดนะ
ค่ะ
ถือไม่หยังก่อนงามน่ะ
นางกระติก
ลายยิ่งหาผู้ใดนี่ล่ะแต่คนหนึ่ง
โอ้อยู่เทิงหันนะบ่
เออเพื่อบ่เห็น
อ่ะกับ
ยิ่งแม่งเลยจ้ะ
โอ้ <laughs> มันเจ็บอีหลีนั่นน่ะ
เขาเล่นกันจังซี่ซ้ำพ่อเขาหลังเขาเล่นน้ำแน่เล่นน้ำแน่
ไม่ไม่ไม่
แต่ว่าถูจะมายิ่งพอแล้ว
ให้เล่นน้ำแน่ยิงเรา
บ่แม่
ยิงขาเรา
เอาพ่อบอกไปว่าเฮาสิไปบอกเพื่อนคนที่ใส่โอ้
โอ้
เฮาสิไปกิน
ย
ขึ้นกับภาคกูบ่พึ่งพงโจงเถียงพึ่ง
มันสูนเด้อ
พี่แกหันหลังแม่นหมดเนี่ย เออ จะยังหันหลังเนี่ย
ยังไม่เห็นตาเสียงตาหน่อยนะเสียงตาหน่อยแบบนี้บ่ถึกนะ
ค่ะเป็นไงค่ะ
มันเสียงตาหน่อยจังไหนมันมีส่ำนี้
ตาน้อยน้อยบ่น้อยแต่ตาเลยพี่น้อง
นะ
ถ้าเป็นหมอลำซิ่งเนี่ยเขาบอกว่าน้อยบ่น้อยแต่ตา
จ้า
เป็นอย่างคือว่า
น้อยบ่น้อยแต่ตาจำแต่ตาของร้อยซ้ำนี่
เออ
นั่นซ้ำไหล
บ่ใส่เครื่องเสียงตีนักดนตรีบ่ชอบอยู่ไหม
โอ้ย มึงก็บาลางติงนะ
ตามันต่างกัน
อะ
เหยียบฉิกกันมาเลย
มึงก็บาลางติงนะติง
ชื่อเร็ว
ติงเหม็งเหรอวะ
เขาสิไปกินข้าวกินน้ำ
เฮาสบายอยู่
ไปอยู่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แล้วเราบอก
ลงลงลงเขาพ่อเบิดแล้วลงลงกดไว้
ว่าทำพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินมาถูกอย่างเบิ่งเบิ่ง
ว่าลูกมูกะยาก
ห้องกระไรสองละที่คือ
บ้านเขามาเบิดแล้วแม่เจ้าของหัวตะมาเมีย
เขาอึ้งไว้
ป้าเด็กสอง
ผู้ใดเอิดไว้บ่มีดอก
ได้ได้จังไรจังละที่แล้ว
โอ้ยสิเก่าแล้ว
ลบบอก
ได้จังละที่แล้ว
ลบทีม
หาที่ตึก
โอ้ปีแล้ว ช่องรักช่องรัก
ช่องรัก
ศูนย์จ้ะ
บอกโจพี่เจมพี่ยาย
อ่าติเห็นมาติติหอนแล้วเลย
อ๋อสัมภาษณ์ช่องสามแล้วช่องเจ็ดทั้งบีเนาะบัดเนี่ยเรื่อง
อาจจะ
เออ
ไม่เนาะ
นะ
สัมผัสเรื่องหยังเนาะค่ะ
ขอบคุณเด้อครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทั้ง
ก็ ปีนี้ฤดูกาลนี่
แดง
ค่ะ
เออ
นะครับกับสำหรับน้องปอมแปงปอมแปม
ปอมแปม
ค่ะ
ปอมแปม
ค่ะ
อ่าอาติพ่อง
ค่ะ
นะครับ
หอมแดงหอมแดง
ที่แรกก็ว่าที่ให้
หอมแดงหอมแดง
ที่แรกว่าที่ให้ไปอยู่วงสอง
ค่ะ
เอาไปเอามาบ่อยู่วงสอง
เอ้า
ไปใส่สัน
ไปอยู่วงสาม
ตอนนี้มันอยู่ไรบุ้งแล้วตอนนี้
ของผู้ใด
วงสามมันตั้งเอง
อยู่ไรบุ้ง
โอ๊ย
จุดประเด็นเนี่ยไปอีกแล้ว ไปต้องไปนั่งเล่าเข้าอีกแล้วมืออื่นบัด
ไอ้กันนองมา
เอาพอดีตัวจุดประกายจุดประเด็นหัวข้อให้ไหม
บ่แมง ไอ้ไอ้กันนองมันสองคนน่ะมึงซุ่มซ้อมกันเด้ซุ่มซ้อมกันอยู่สองคนอยู่ของงัวขอกไก่
ค่ะ
ซุ่มซ้อม
ซุ่มซ่อมค่ะ
เปิดอ่าที่เปิดเปิดวงเปิดวงสามที่
คือที่มาซื้อโดมน้ำบอลนี่แหละค่ะ
ไปเห็นไปเบิ่งไว้แล้วได้อยู่บ้านหลังเก่าไหมสำนักงานเก่าไหม
จ้า สำนักงานบอก
แม่นแต่ว่า
บอดวงมีสองคนค่ะ
สองคน
จ้าโอเคจ้า
โอ้ย
โอ้
ภาคทางอย่างมึงเอ้ยเหรอ
จังแม่งสวยเนาะ
กูศูนย์ เจะแม่นมึงสวยหลายจ้ากูศูนย์
โอ้ยตั้งแต่แกล้งกันยังสวยกว่าหรอ
ตั้งตั้งตั้งวงอีกแล้ว
วงสาม
ค่ะวงบอมเมนวงสามตั้งมาหลายวงแล้วค่ะบ่ดังเจ้าวงค่ะ
เก่งทุกวงเลย
ซื้อไหนบ่ดังทุกข่อยก็เปลี่ยนใหม่
อ่ะ
เปลี่ยนใหม่ค่ะ
อ่ะนี่ละวงสองนี่ย่องหยัง
ค่ะ
โค้งออกย่องมันสองโค้งนี่ เขาเลยเอาจากวงหนึ่งไป
เจ้าว่า
ต้องไปนั่งเบ้าเข้าอีกแล้ว
อ่ะเนี่ย
เดือดร้อนอีกแล้ว
จริงๆเห็นบ่เห็นว่าโค้งวงสองน่ะออกเบิดเหลือมันสองโค้ง
จ้า
ฮะ
ใจเย็นๆค่างวดรถเขาไปนั่นเบิดลูกพี่
เหลือมันสองโค้ง
เจ้าเห็นซองไง
โอ้นี่ซอง ว้าย
รอแยกบ่ได้เลยบอล
ซองไงตักทิ้งเด้อนี่เอาเฉพาะซองน้อยๆฮะ
ลูกพี่ เป็นมีสายอยู่สุหมอง
รีบซะ
อ้าว
ใจเย็นๆลูกพี่ผมยังมีอนาคต
แสดงว่าเขาบอกพื้นกันยังไรเพิ่นหูเบิ่งบ่
ถูกต้อง
กล่องพวกจ่องปิงเต็ง
เอากับความจริงนะเป็นของบอกความจริงนะ
ออกไปลูกพี่
เออ เล็กน้อยวงสองแตกออกเบิกเลยตั้งแต่พระเอกจนฮอดผู้ชาย
เอ้ย
เรื่องเยอะขึ้น
มันสมควรจะเปลี่ยนไปวงใหม่ได้แล้วลูกเพราะว่าวงสองเฮา
หนีๆเซาๆไปหากินข้าวบ่อันนี้บ่ทันฮอดก็ปิดไว้
อย่าไปกดของกู
<laughs>
มันสิบ่ฮอดมันสิบ่ฮอด
เขาเขาฮอดแล้วแหมลงลงสูงศูนย์
บาดที่นี่รอติดตามฤดูกาลต่อไปรอติดตาม
เออ เออ
สาวน้อยลำเพลินโซ
แมนครับผม
เอาทีมงานวงหนึ่งไปอยู่น้ำวงสอง
เบิดทุกคนเลยค่ะ
บอบอบอเป็นบางส่วน
เป็นบางช่วงเป็นบางช่วง
<laughs>
ก็บ่การันตีว่าเขาจะอยู่ได้เพราะครึ่งฤดูกาลบ่
เอ ออยู่แหละเนาะ
เป็นยังอะ
อยู่อยู่ลูกพี่อยู่
ย้อนสองผม
กูว่าแล้วสิโง่กับเพื่อนมา
มีแนวสิเว้าสู่ฟังอยู่เลย
เอาเบามาโดด
หยังอีกเอามา
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เล็กน้อยวงสองออกอะนะ
เออ
เออ
ลูกพี่
นะ
<laughs>
เอาสมควรจะเปลี่ยนเป็นเรียงใหม่ไป
มันบ่ทันพอสิบนาที
ลูกพี่
เอาเว้าเรื่องไหมเอาเว้าเรื่องไหมก็ได้
ผมขอลองถือว่าขอลองกัน
เอาเรื่องไหมก็ได้
เออ
ว่ามื้อนี้
ฟังเลยพี่น้องเขา
ลงหมวกเอาบ่เลยเส้นหมวกออกให้นะอยากเว้าสดๆ
<laughs>
เออเอาพอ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 
เออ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 
เบิดแล้วบ่มึงเช็ดหลัก
เออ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  <laughs>
เบิดไป
เบิดแล้วลูกพี่
เออเบิดแล้ว
เว้าไปชัดๆให้พี่น้องเขาได้ฟังลูกพี่
เออ
สาเหตุนะนะ
ฟังลูกพี่
อืม
สาเหตุใหญ่ๆจริงๆจังๆอะนะ
อืม
เว้ามูลความจริงออกมาให้เบิดลูกพี่
ก็คือคนที่ได้ไปอยู่วงสองณตอนนี้นะ
แม่นลูกพี่
อืม
ก็คือ
อืม
คนที่สองคนนี่แหละเลือกไป
โอ้โฮ
คือมันจากไรให้มันเสี่ยวเสี่ยว
เอาอีกแล้ว <laughs> นี่นี่
ต้องมาอยู่ทางนี้แหละ ผมแป๊บยืนนะ
เอา
เจ้าบ่ยังเจ้าก็เห็นใจคนนี้ลูกพี่ลูกไปบ่ทันไงเจ้าก็
กินหน้าคนหนาเลย
ก็บ่ได้ว่าหยังบ่ดีเด้แต่ว่าคือสอง
<laughs>
เอาเว้าความจริง
คน ความจริงคือเขาพิจารณาเบิ่งแล้วว่า
เว้าดีๆอืม
อืม
พวกนี้นะมีความสามารถสามารถที่พาวงสองนี่ไปได้มาได้นอกเหนือจากเขาสองคนนี่นะ
<laughs>
พอไปพอเวลา
พอแล้วพอพอหนึ่งสองสาม
แต่ว่ามีเรื่องเล็กๆอีกอยู่แน่ๆบอกกูเบิก
เนี่ย <laughs> มันแตกกระจายหมดแล้ว เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ความจริงก็คือความจริง
เออ